ก็โดยรวมเห็นถึงความตั้งใจนะฮะในการที่ น้องๆพยายามจะสร้างงานให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีความหลากหลายในตัวของสื่อมาก มีวัสดุหลายๆชนิดที่น้องๆสามารถปรับเอามาใช้ได้ดีนะครับ
ถ้าจะให้เลือกจริงๆแล้วเนี่ยงานหลายๆชิ้นเนี่ย มันสามารถที่จะ ร่วมเข้ารอบได้เยอะมาก แล้วก็งานที่เราอาจจะไม่ได้เข้ารอบก็ไม่ได้แปลว่าเป็นผลงานที่ไม่ได้ดี แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเลือกเนี่ยสิ่งที่เราชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นเกณฑ์ที่เราใช้ตัดสินในครั้งนี้ครับ
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความประณีตในการที่จะสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือการที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชกรณียกิจของในหลวง แล้วก็ การที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เรื่องของทักษะเรื่องของ material นะคะแรงบันดาลใจนั้นมารวมกัน แล้วก็เล่าเรื่องออกมาได้มีความชัดเจนไหมอย่างเงี้ยฮะ
งานที่ปรากฏในปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นงานที่มีคุณค่าสูงนะครับ สามารถที่จะนำเอาเศษวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยเอามาสร้างเป็นอาร์ตฟอร์มและก็สื่อความหมายได้อย่างดี ก็สามารถที่จะเผยแพร่ไปสู่สังคมโดยส่วนรวมได้อีกด้วย
ผมอยากจะให้เน้นเรื่องของการสื่อความหมาย ในปีนี้ก็เห็นงานหลาย ๆ ชิ้นงาน ซึ่งพยายามจะมีของสื่ออื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของแสง เรื่องของสีเรื่องของเสียงด้วย นะครับ ซึ่งก็เห็นความพยายามแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับน้องๆทุกคนด้วยครับ
หัวข้อนะสำคัญนะฮะในการทำงานศิลปะ กรรมการก็อาจจะมองว่าคุณทำได้ตรงหัวข้อหรือเปล่า แล้วก็วัสดุที่มาใช้นะมีความหลากหลายป่ะแล้วสามารถสร้างความกลมกลืนในตัววัสดุได้หรือเปล่า คืออย่าให้มุ่งเรื่องหัวข้อเป็นหลัก
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจในความหลากหลายของการแสดงออกของนักศึกษาบางอย่างโครงการของนักศึกษาบางคนก็ มีความชัดเจนบางแง่มุมก็เป็นแง่มุมเล็กๆน้อยๆที่ดูจะไม่ค่อยสำคัญแต่มันมีความน่าสนใจรู้สึกถึงความเป็นห่วงเป็นใยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต่อปวงชน
สำหรับน้องๆที่จะส่งชิ้นงานประกวดในปีหน้านะครับก็อยากจะแนะนำในเรื่องของหัวข้อที่เราจะส่งเข้าประกวดนะครับดูโจทย์ก่อนว่า โจทย์เขาว่ายังไงแล้วเราจะถ่ายทอดชิ้นงานออกมายังไงในเชิงศิลปะนะครับสามารถถ่ายทอดจากดีไซน์ที่เราคิดขึ้นมาออกเป็นรูปประติมากรรมจริงๆได้ยังไงนะครับ
ในปีต่อไปนะครับผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่าการมีแนวความคิดนั้นดีแต่ต้องอธิบายแนวความคิดให้ได้อธิบายให้กระชับให้รู้เรื่องว่ามันคือประเด็นคืออะไรบางครั้งการเล่าเรื่องมากๆเนี่ยมันทำให้ประเด็น จับไม่ค่อยถูกนะครับผมเลยอยากให้เขาฝึกเรื่องการนำเสนอความคิดผ่านตัวอักษรหรือว่าผ่านการอธิบายนะครับสั้นๆไม่ต้องยาวนะครับ
ผลงานที่ส่งเข้ามาจากทั่วทั้งประเทศมากกว่า 50 ผลงาน จะถูกคัดเหลือ 9 ผลงานสุดท้ายในวันนี้
เราอยากจะส่งเสริมค่ะให้เยาวชนนะคะ อายุประมาณตั้งแต่ 17 ขึ้นไปถึง 28 เนี่ยนะคะได้ มีสถานที่มีกิจกรรมที่เทิดพระเกียรติในหลวงของเรา
และในมุมของการใช้วัสดุเหลือใช้ล่ะคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีความหลากหลายเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะครับ
เฮ้ยเขาสามารถคือนอกจากตัววัสดุที่อาจารย์เขาบอกมาแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราต้องให้เครดิตกับน้องๆคือว่าไอ้ process คือกระบวนการที่ในการติดตั้งมันนะฮะในการที่เชื่อมต่อของวัสดุแต่ละชิ้นเพื่อที่จะบอกถึงเรื่องนะฮะอันนี้เราก็จะเห็นถึง แต่ละอันเขาจะมีบุคลิกของเขานะฮะ
9 ผลงานสุดท้าย ผลงานทุกลมหายใจค่ะจากทีม Non-Stop มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ มาเลยค่ะ ผลงานที่ 2 ชื่อผลงานว่าพระมหาธิคุณไม่รู้จบหรือ Infinity ค่ะผลงานจากน้องๆมหาวิทยาลัยนเรศวรชื่อทีม Sculpture NU 3 ค่ะ ผลงานชิ้นที่ 3 ค่ะ ทีมนี้ชื่อผลงานเป็นภาษาอังกฤษ Matter Does Not Disappear ค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรทีม Four Monster and One Handsome Boy ผลงานที่ 4 รุ่งอรุณอันอุดมค่ะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรทีม PSG Art Fun ค่ะ มาครึ่งทางแล้วนะคะผลงานที่ 5 ชื่อผลงานสั้นๆว่าสุขมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะทีม A Simple Thing ผลงานที่ 6 ชื่อผลงาน หนังสือของพ่อค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากรเช่นเดียวกันนะคะทีม Sculpture 68 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อีก 3 ทีมสุดท้ายนะคะ ผลงานที่ 7 ใต้ฟ้าเดียวกัน มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ชื่อทีมจปพ1 2ผลงานสุดท้าย น้อมสักการะจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ทีมประติชนค่ะ และผลงานสุดท้ายนะคะ เมล็ดพันธุ์แห่งความดีจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทีมปั้นแน่นปึกค่ะ ยินดีด้วยค่ะ